บอสบิ๊กโพสต์เดือด กรรมคือการกระทำ ผลของกรรมคือผลของการกระทำ 100% ฟาดเดือดจ้ะพี่น้องเอ้ย ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง FC เฮาเอ้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เพิ่งแสดงละครเวที เวทีชีวิต 2 ไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กลายเป็นกระแสมาอีกแล้วค่ะ เกิดอีหยังขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน ลาวโพสต์แบบรัวๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็มีโพสต์อีกค่ะพี่น้อง โพสต์ในเฟซบุ๊กฐิติวุฒิ วารุณนั่นล่ะค่ะ บอกว่า คนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ก็ไม่รู้จักวันยังค่ำ อะไรควรไม่ควรก็ไม่รู้ ถึงรู้ก็ฝืนทำไป ช่างอนาถใจยิ่งนัก สื่อถึงผู้ใดล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ FC เฮาขอบตาดำอีกแล้วบ่ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็โพสต์ต่อค่ะพี่น้อง บอกว่า เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนี้ ว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านโพสต์แบบรัวๆ ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะก็มีโพสต์อีกพี่น้องบอกว่า ความสุขต้องอยู่คู่กับความจริง ความสุขที่ไม่ได้อยู่คู่กับความจริง เป็นความสุขที่ไว้ใจไม่ได้นะครับ โอป้ามากเลยค่ะ พร้อมแฮชแท็กนะคะพี่น้องเอ้ย แล้วก็พร้อมถ่ายรูปโอป้ามากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง หลังจากที่โพสต์แบบนี้แล้วชาวเน็ต FC ต่างคิดต่างโยงล่ะพี่น้องว่า เออ หมายถึงไผอีหยังจังใดเนาะผู้ใหญ่บ้าน เจ้าเป็นหยังเนาะบอสบิ๊กนะคะพี่น้อง จนหลายหลายคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ให้กำลังใจทางบอสบิ๊กค่ะ บอกว่าความสุขจอมปลอมมันยิ่งทุกข์ เพราะต้องแสดงว่ามีความสุขตลอดเวลา เห็นอะไรในตาฉันไหม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ความสุขจอมปลอมน่าชื่นอกตรม หลอกคนอื่นไปทั่วว่ามีความสุขดี แต่ความจริงน่าเศร้ายิ่งนัก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ความสุขที่คือความสุขแบบใด คือความสุขแบบไม่หลอกตัวเองเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็บ่หลอกคนอื่นนำ เพิ่นว่า จริงที่สุดยกให้เป็นคำคมประจำวันเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า จริงค่ะ ความสุขอยู่คู่กับความจริง และความสุขที่แท้จริง คือการมีคนที่รักและจริงใจกับเราอยู่เคียงข้างกาย ไม่เอาเปรียบกัน เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ความสุขที่แท้จริงค่ะพี่น้องเอ้ย คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี และมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า เพราะรักจึงไว้ใจ จุดอ่อนคือการที่ไว้ใจ คือโดนทำลายแทบเสียคน จุดอ่อนจากการเชื่อถือคนบางคน ผลลัพธ์คือต้องผิดหวัง นึกถึงเนื้อเพลงนี้เลย เพิ่นว่านะคะเนาะ เพลงไว้ใจ เพิ่นว่านะคะเนาะ คำคมบาดใจอีหลีบอสบิ๊กนะคะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เกิดอีหยังกับบอสบิ๊กนะคะเนาะ ค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กก็โพสต์เดือดคือกัน กรรมคือการกระทำ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC ก็บอกว่า แม่นค่ะ กรรมคือการกระทำจริงที่สุด เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คนจริงเขาก็สิเว้าตามความจริงค่ะบอสบิ๊ก เพิ่นว่า เชื่อไหม เดี๋ยวมีคนโยง และก็จะมีคนดิ้น เพิ่นว่า FC นะคะ กับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ รวมไปถึงคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าจริงที่สุด ทุกคนหนีไม่พ้นกรรม ไม่ช้าก็เร็ว คนทำดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย สงสาร ตั้งต้นกรรม มันจะได้รับกรรม ทบต้นทบดอก เพิ่นว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ว่าซั่นค่ะ ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถึงเวลาของกรรมแล้วติน้องบิ๊ก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพิ่นว่า มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หนีไม่พ้น เพิ่นว่ายุค 5G มาเร็ว เพิ่นว่า ถูกที่สุด หนีอะไรไปไหน กรรมการกระทำมันเร็วยิ่งกว่าจรวดเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าซุมื้อกรรมซุมื้อนี่ติดจรวด เพิ่นว่าเห็นอยู่ในชาตินี้แหละ เพิ่นว่าบอสบิ๊กเว้าถืก 100% นะคะพี่น้อง หนีอีหยังก็หนีได้ เพิ่นว่า แต่ว่าหนีจากกรรมที่ทำไว้ไม่ได้หรอก เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นละผลของกรรม เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ลาวก็โพสต์รัวๆ ชาวเน็ต FC ต่างเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ อย่าคิดหลายเด้อผู้ใหญ่บ้าน ตั้งใจทำงานสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ ชาวเน็ต FC ก็บอกว่าจริงที่สุด ว่าซั่น ผู้ใดเฮ็ดอีหยังไว้ ย่อมได้รับผลอย่างนั้นแน่นอน เพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ทำกรรมดีก็ได้ดี ทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่ว สวรรค์นรกลิขิตมาให้มนุษย์แล้วตามนั้นจ้า เลิฟยูนะน้องบิ๊ก ถูกต้องที่สุดเลย เพิ่นว่านะคะเนาะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่คนแทง อุ้ย บ่แม่น เพิ่นว่า ทำตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ชาวเน็ต FC เข้ามาแซวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อ หลายๆคนก็บอกเชื่อผลแห่งกรรมล้วนมาจากการกระทำของตนทั้งสิ้น เพิ่นว่า ถูกต้องที่สุด เพิ่นว่า กรรมคือผลของการกระทำ ทำดีทำชั่วก็ได้จั่งซั้นล่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือคอมเมนต์ของ FC นะคะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็สิเดือดตั๊วพี่น้อง ลาวถึงได้ออกมาโพสต์นะคะเนาะ ชาวเน็ต FC แห่ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเอ้ย กรรมคือการกระทำ ผลของกรรมคือผลของการกระทำ 100% ว่าซั่นค่ะ หลายคนก็บอกว่า อุ้ย สุดยอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จะแม่นเจ้าเว้าถืกคักอีหลี มันแม่นอีหลีคือจั่งเจ้าเว้านั่นล่ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าอีหยังมาก็ถืกความแม่นความลาวหมดนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ลาวก็สิสูน รวมไปถึงนะคะเนาะ อัน ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจบอสบิ๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำตาลนะคะ แม่นกโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็ทางน้องโกกิค่ะพี่น้องเอ้ย เข้ามาให้กำลังใจทางบอสบิ๊กนะคะ เพิ่นกะเป็นกำลังใจเนาะ อันครอบครัววารุณนะคะพี่น้อง รวมถึงชาวเน็ต FC ก็ให้กำลังใจบอสบิ๊ก จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะจ๊ะเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าลาวสิสื่อถึงผู้ใดนะคะเนาะ ก็ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนี่ล่ะค่ะ ว่า อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านโพสต์เดือดอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย โพสต์คักโพสต์แน่ แล้วลาวบอกว่าคนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีก็ไม่รู้จักวันยังค่ำ อะไรควรไม่ควรไม่รู้ ถึงรู้ก็ฝืนทำไป ช่างอนาถใจยิ่งนัก ว่าซั่น คำว่าอนาถใจนี่ลาวก็บ่ฮู้จักคำสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง อนาถใจก็คือแปลว่าหมดความสิเว้าประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย แปลเอาเด้อ อีสานเฮา <laughs> ไทยแปลเป็นอีสาน อีสานแปลเป็นไทยล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกอีกเนาะค่ะพี่น้องว่าเกิดมาเพิ่งเคยพบ เพิ่งเคยเห็น เพิ่นว่าซั่น คนเห็นแก่โตขนาดนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าผู้ใหญ่บ้านลาวเว้าถึงไผเนาะพี่น้อง แต่ว่าลาวก็บ่ได้ออกชื่อเด้อ เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บอสบิ๊กลาวก็ได้โพสต์เดือดแบบนี้ล่ะค่ะ กรรมคือการกระทำว่าซั่นค่ะ ก็ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าแบบนี้ พี่น้องมีคอมเมนต์จั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามารับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกดูดู พี่น้องออกไปไสก็อย่าลืมพกร่มนำเด้อค่ะเด้อ เป็นห่วงพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า